เอาละครับทุกคนเดี๋ยวจะไลฟ์กันใหม่นะครับ เพราะเมื่อกี้คอมมันแฮงไปนะครับ รอสักครู่ครับ โอ้ อุปสรรคเยอะมากเลยนะครับ รอสักครู่ โอเค โอ้ย อะไรก็ไม่รู้บีม เออ อะไรกันก็ไม่รู้ผม เมื่อวานนี้ที่เล่าบีมฝากคือพอพอบีมพอเราจะสอนกันใช่ไหม เน็ตแม่งช้ามากเลย พอบีมบอกว่า เออโอเคบีมไม่ต้องนั่นละเจอพรุ่งนี้เน็ตเร็วเลย บีมได้ยินเสียงผมชัดไหม
เป็นไรคุณ ได้ยินชัด
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เราพูดกันว่าการนำเสนอด้วยการความรู้สึกใช่ไหมบีม ก็คือประกอบด้วย
อือหือ
ก็ประกอบด้วยการทักทายนำเข้าเรื่อง แล้วก็บีมมาจากบริษัทอะไรแผนกอะไร
อ่า
วันนี้อยากนำเสนออะไร ถ้ามีชื่อแผนกนะ ไอ้สองคือเนื้อเรื่องบีม คือที่เราอยากจะนำเสนอเนื้อเรื่องนี่แหละ แต่ว่าเนื้อเรื่องเราจะขึ้นมาเลยไม่ได้ ถ้าเราไม่แนะนำตัวใช่ไหมข้อสามคือสรุป
อืม
ข้อสี่คือถามตอบ คำหยุดจังหวะคืออะไรครับบีมอีกทีนึง
อืม
หยุดจังหวะคืออะไร
อืม it's like uh, you know
like a, that's up เพราะว่าการที่เราหยุดจังหวะเนี่ย มันทำให้การพูดเราเป็นธรรมชาติ เช่น I want to tell you I want to you know it's um uh, tell you something and you know it's uh, I explain you something ถ้าบอกว่า I want to แล้วเงียบไป มันจะเป็นฉันต้องการที่จะบอกคุณ
อือหือ
และมันดูมันดูขาดไปดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับ
อืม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 
ซึ่งก็จะขอให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นหน้าตานี้ เหมือนที่บีมบอกนี้ ตรงนี้ที่เป็นดำๆเนี่ยก็คือหยุดจังหวะ
อืม
ได้สามคำก็หยุดจังหวะ I want to um you know um tell you ได้แค่สองคำ it's uh, explain you something นะครับ การทำเป็นส่วนๆครับบีมต้องย้ำทีหนึ่งมันมันทำให้บีมอ่ะเอ่อทำให้การพูดของบีมที่มันเคยเรียนไปเป็นเอ่อเป็นเป็นภาษาไทยแถวนึงแล้วไปเป็นตัวต่อตัวมันหายไป มันจะเป็นส่วนๆแต่ส่วนๆนั้นอ่ะมันเป็นค่อนข้างจะอิสระ
อืม
มันเหมือนเชือกกับบีมเวลาบีมดึงเชือกไว้อะเหมือนบีมหันเป็นทีละส่วน เวลาบีมพูดอาจจะดูเบาสบายกว่า แล้วเดี๋ยวพอเราเชี่ยวชาญมากขึ้นน่ะไอ้เชือกที่เป็นส่วนๆเนี่ยจะมาประติดประต่อได้อย่างเป็นธรรมชาติได้มากขึ้น
อืม
สามารถร้อยเรียงได้โดยที่ไม่ถูก fix ตำแหน่งว่าต้องเป็นหนึ่งสองสามสี่
อืม
นี่คือพูดจากความรู้สึกให้บีมจำนี้นะหน้าตาแบบนี้ครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องเรื่องการทักทายนำเข้าเรื่องนะครับ ซึ่งเมื่อกี้บีมพูดใหม่ดิ เวลาพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมครับบีมเราจะชอบคิดว่าต้องพูดแบบไหนหรือทำยังไงใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่า
อืม
ผมบอกบีมว่าไงครับ ผมต้องการเริ่มจากที่อะไรก่อน เกิดจากอะไร
ความรู้สึก
ของบีมคืออะไร ในการพูดในการนำเสนอเรื่องในการในการนำเสนอข้อหนึ่งคืออะไรครับอ่ะพูดมา
อืม อืมอืม
คือ
สวัสดี
อ่าตามที่ความรู้สึกนะ
อืมฉันชื่อบีมนะแบบคุณสามารถเรียกฉันว่าบีมได้
อ่าสวัสดีนะ ฉันชื่อบีม บีมนะ คุณสามารถเรียกฉันว่าบีมได้อ่ายังไงต่อ
อืมอืมฉันมาจากเค้กสตูดิโอ
ฉันมาจาก Cake Studio อือฮึของ เอส แอนด์ พี
ของ เอส แอนด์ พี
อืมยังไงต่อครับ
เออฉันรู้สึกตื่นเต้นมากกับการเวิร์กช็อปในครั้งนี้
อืม การเวิร์กช็อปครั้งนี้ไงต่อครับ
และมันเป็นครั้งแรกที่ได้เวิร์กช็อปกับโซซ่า
ครั้งแรกที่ได้ร่วมกับโซซ่าไงต่อครับ
เพราะฉันชอบผลิตภัณฑ์ของของโซซ่า
ครับไงต่อ
อ่ะ บางตัวฉันก็รู้จักและก็ใช้มัน
อืมไงต่อครับ
แต่บางตัวฉันก็ไม่เคยรู้จักมันเลย
อืม แป๊บหนึ่ง อ่า แต่บางตัว ไงต่อครับ
ฉันคิดว่าวันนี้ฉันน่าจะได้รู้จักมันมากขึ้น
อ่า ฉันคิดว่าวันนี้ วันนี้ฉันจะได้ อ่า จบยัง หรือไม่มีอีกหรือไง
ไม่มีแล้ว
โอเค ดูนะครับบีม เมื่อกี้ตอนที่บีมพูดภาษาไทยเมื่อกี้อะบอกก่อนนะภาษาไทยตรงเนี้ย บีมต้องเข้าใจกันก่อนนะครับทุกคน คือเราไม่ได้เอาภาษาไทยของบีมนี้มา แล้วมานั่งแปลเป็นตัวต่อตัว
อืม
คือมันเป็น คือกำลังจะบอกว่าเหมือนบีมมีก้อนความรู้สึกอยากพูดแบบนี้
อืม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 
แต่ว่าภาษาไทยที่บีมต้องการจะพูดไม่ได้เป๊ะแบบนี้ คือมันอาจจะเปลี่ยนไปรูปแบบอื่นก็ได้ แต่ว่ายังทรงความหมายแบบนี้ บีมจำได้ไหมว่าเมื่อกี้ที่ตอนที่ตอนที่มันเอ่อเครื่องมันดับไป
อืม
ตอนที่ไลฟ์มัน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 ตัดไป บีมบอกว่า
อืม
บีมไม่ได้พูดว่าฉันรู้สึกตื่นเต้น
ใช่
บีมบอกว่าฉันชอบเอ่อผลิตภัณฑ์ฉันชอบเอ่อเอ่อเอ่อสินค้าของโซซ่ามาก เห็นไหมแล้วบีมก็มาพูดทีหลังเห็นไหมมันมันเรียงลำดับไม่เหมือนกันแปลว่าเวลาเราพูดภาษาอังกฤษบีมเนื้อหายังคงเหมือนเดิมคือเรานำนำเสนอคือทักทายนำเข้าเรื่องที่เรามาเวิร์กช็อปวันนี้
อืม อืม
แต่ว่าเราเวิร์กช็อปทำไมผมถึงให้บีมนำเสนอดูเหมือนการนำเสนอเพราะว่าการนำเสนอมันจะยากกว่าการเวิร์กช็อปธรรมดาดังนั้นถ้าบีมสามารถทำในสิ่งที่มันยากได้เวลาบีมไปเจอของจริงบีมจะง่ายมาก
อืม อืม อืม
ส่วนใหญ่เวลาเรียนภาษาอังกฤษเรามักจะเรียนเป็น A B คุยกัน แล้วก็เรียนภาษาไทยในหัวก่อนแปลเป็นตัวต่อตัว ก็ประโยคมาพูด
อืม
ต้องพูดตามคนอื่นเขา แต่ว่าไม่เคยถามอะไรบีม
ไม่เคยถามความรู้สึก
ไม่เคยถามว่าตัวตนของแต่ละคนมีความรู้สึกในการพูดอยากพูดภาษาอังกฤษอย่างไร ภาษาไทยที่เราพิมพ์กันมาเนี่ย
อืม
เป็นความรู้สึกของบีมณเวลา
เมื่อกี้
เอ่อ เมื่อสมมุติถ้าเกิดสมมุติเกิดคอมมันตัดไปแล้วเราไปพูดใหม่อีกทีนึง ถึงแม้บีมจะพูดคล้ายๆแบบนี้ แต่เชื่อไหมว่ามันทำไม
มันจะมีคำอื่นที่เพิ่มเข้ามา
มันก็ไม่เหมือนเดิมเป๊ะครับ แต่มันจะมีทรงประมาณแบบนี้อยู่
อืม
โอเคไหม
อืม
นะครับ ฉะนั้นข้อนี้นะบีมนะ เริ่มต้นนะสวัสดีฉันชื่อบีม คุณสวัสดีฉันบีมได้ฉันมาจาก
อืม
Cake Studio เอส เอ็น พี ชื่อสื่อได้การเวิร์กช็อปครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกที่ร่วมกับโซซ่าฉันชอบผลิตภัณฑ์ของโซซ่าบางตัวฉันรู้จักบางตัวฉันรู้จักเลยคิดว่านี่ฉันได้รู้จักมันมากขึ้น
อืม
เรื่องของเรื่องนะบีม ในเนื้อความที่บีมพูดมายาวๆนี้ไม่มีอะไรเลย แค่บอกว่าบีมเป็นใครมาจากไหน แล้วแค่เหมือนบีมแค่อยากจะบอกว่า
อืม
ดีใจมากที่เจอโซซ่าวันนี้
อืม
แค่นั้นเอง
อืม
บีมแม้ภาษาไทยบีมยืดยาว แต่ความหมายมันมีแค่
อืมอืม
โทษทีภาษาอีสานเรียกว่าต่อนคือมีมีแค่นี้ แล้วก็ทุบแล้วมันก็กระจายเพิ่มมากขึ้นไปนะครับอ่ะภาษาอังกฤษพูดจากความรู้สึกกับบีมจำได้ไหมอะไรมาก่อนไปก่อนหนึ่งสองสามปั๊บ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 นะครับแล้วก็
อืม
แล้วก็เดี๋ยวระหว่างทางจะมาแก้กัน โอเคบีมพูดภาษาไทย
โอเค
แล้วผมจะอย่าเพิ่งคิดอะไรทั้งสิ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมว่าหนึ่งสองสามคำที่มาแวบแรกในหัวบีม ซึ่งเหมือนที่ผมสอนบีมในหนังสือเสียงอ่ะ
โอเค
พูดภาษาพูดภาษาอังกฤษความรู้สึกไอ้เล่มเขียวๆอ่ะหนึ่งสองสามอะไรมาก่อนปุ๊บบีมไปเลยคำแรกนะครับเอาผมผมขอเตรียมกระดาษก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงหากระดาษก่อน
อ่า โอเค
โอเค บีมพูดภาษาไทยครับ
สวัสดีฉันชื่อบีม คุณสามารถเรียกฉันได้ว่าเอ้ย ทำไม <laughs> สวัสดีฉันชื่อบีม คุณสามารถเรียกฉันว่าบีมได้ ฉันมาจากเค้กสตูดิโอของ เอส แอนด์ พี
อืม
ฉันรู้สึกตื่นเต้นกับการเวิร์กช็อปในครั้งนี้
ครับ
และมันเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ โซซ่า เพราะฉันชอบผลิตภัณฑ์ของโซซ่า บางตัวฉันรู้จักแล้วก็ใช้มัน แต่บางตัวฉันก็ไม่รู้จักมันเลย
อืม
ฉันคิดว่าวันนี้ฉันจะได้รู้จักมันมากขึ้น
อ่าก็คือพูดง่ายคือประเด็นทั้งหมดคือแนะนำว่าบีมเป็นใครมาจากไหนแล้วก็บีมก็แค่อยากบอกว่า เหมือนบีมดีใจอ่ะนะครับดีใจที่วันนี้
อืม
ได้เจอโซซ่าจบใช่ไหมอาจจะอาจจะอาจจะเพิ่มเติมว่าชอบไม่ชอบก็วันแล้วแต่บีมถูกไหมครับ
อืม อืมอืม
เอาใหม่ อ่าเตรียมตัวแป๊บนึงอย่าคำว่าเตรียมตัวไม่ใช่บีมคิดก่อนนะยังไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น
อ่าอ่าอ่าไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเลย
ถ้าบีมถ้าบีมเตรียมถ้าบีมเตรียมตัว อ่า ถามบีมก่อนวันนี้กินข้าวกับอะไรมา
วันนี้เหรอวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวมา
อ๋อก๋วยเตี๋ยวอะไรครับก๋วยเตี๋ยวอะไร
เตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่
โอเค แล้วบีม แล้วบีมก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่แบบไหนไก่อกไก่หรือว่าเป็นไงหรือว่าเป็นน่องไก่
แต่เนื้อไก่กับเลือด
โอเค ปกติกินข้างในบ้างหรือเปล่า
ไม่ค่อยไม่ค่อยกิน
โอเคหนึ่งสองสามไป ไม่เอา ผมถามทำทำไมผมถามบีมเรื่องก๋วยเตี๋ยวไก่ รู้ไหมถามถามทำไม
ถามมาให้บีมคิดอะไรบ้าง
เพื่อไม่ให้บีมพอพอนักเรียนผมทุกคนบอกว่าไม่ได้คิดจะเตรียมลึกๆไม่ก็แบบเตรียมอยู่อะจะขึ้นด้วยอะไร ผมถามบีมพาไปเรื่องอื่นแล้วบีมดึงบีมกลับมาที่ภาษาอังกฤษโดยเร็ว เพื่อให้บีมคำแรกที่บีมพูดมันไม่เกิดการวางแผนในหัวก่อน
อืม
เอาใหม่ครับ ผมให้คำแรกผมให้คำแรกของบีมเลยคือคำว่า Everybody, how are you, everybody? ไป
Hi everybody.
ไป
Good morning. Um, um, my name is Patira, but you can call me Beam, right? Yeah, I'm from Cake Studio
You know.
by S N P Company, you know? Um, do you know about S N P? Yeah, I'm I'm from that.
Okay. Well, I don't know.
I'm
I I I never I never knew about S N P.
what? Um, it's S N P is a company um it's famous about bakery.
Ah.
Yes, I, I have logo um red um S N P.
Oh, okay, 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 okay.
I, I yeah.
Eh, I seen before. Okay, okay.
Mm-hmm.
After, okay, tell me. And
Yes. Um, where you from?
yeah, I'm from um, the A B C uh, restaurant.
Uh-huh. Yes. I'm uh you know, um today I'm so very excited about this workshop because it's a sosa. I I have um some ingredient of sosa, but and another an ingredient I don't know that. Yeah, I think it's it today is so have a very experience to have I have yeah, you know.
And
And I think it's um you know I have a many many um about um
มิวอยากพูดว่าอะไรตรงนี้อยากพูดว่าอะไร
วิจะพูดว่าฉันอาจจะได้แบบเจอเพื่อนใหม่ๆแต่วิวินึกคำไม่ออก
คือฉันอาจจะได้เจอขึ้นใหม่ๆจริงๆแล้วคือ ฉันวันเนี้ยฉันฉันฉันได้เพื่อนวันนี้ฉันเจอเพื่อนใหม่ ฉันโอเคมาก ๆ เลย I feel very happy because today uh, I can meet uh, many friends.
อืม
I can make friends uh, today.
อืม อืม
I'm very happy.
อืมอืม
ฉันอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่ Yeah, I think maybe uh, I have a good friend and so many today.
อืม
อะไรก็ได้อะบีมแต่เมื่อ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 กี้เหมือนบีมพยายามไปติดคำว่าอะไร
โอเค
ฉันอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่ไปไปติดติดคำว่าเจอหรือเปล่า
ใช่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 แล้วมันเหมือนแบบมันตอนนั้นมันไม่มีคำ
คำว่าเจอ see ก็ได้ คำว่า meet แปลว่าเจอจริงแต่คำว่า see ก็ได้
โอเค
know ก็ได้รู้จักก็ได้ Maybe today I can
อืม no
today today maybe I can know uh, many good friends.
อืม
Maybe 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 no ก็ได้
Maybe no.
Today I can know uh, many friends. Today I can make friends so many.
อืม
Yes, um, I'm very happy.
อืม
เห็นไหมบีมบีมไปติดภาษาไทยคำว่า ได้พบเจอ พอมันจะว่าพบเจอมันถูก
ได้
fix ไปที่คำนั้นแล้วถูกเรียงลำดับไปเกินไป
อืม อืมอืม
จริงๆคำว่า see อาจจะไม่ได้ไม่ได้ตรงกันมากเท่าไหร่แต่ see ก็คือเข้าใจ Yeah, today I can um, I can uh, I can uh, study many things and uh, know everybody
อืม
and learn something from um, many friends.
อืม
Today I can have a today today I can have friends.
อืม Today can have friend.
Uh, I'm very happy.
อืม
เห็นไหมอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่พีมบีมที่ผมแกล้งบีมคือ เอส แอนด์ พี คือบีมต้องเข้าใจว่าบางทีในในกรณีบางกรณีบางคนไม่รู้จัก สมมติเกิดไม่รู้จัก
อืมอืม
บางคนอาจจะบอกว่าเอาครูบีเขาต้องรู้จักอยู่แล้ว เอาสมมติเกิดแม่งไม่รู้จักแล้วมันต้องอธิบายระหว่างทางถูกไหมผมเลยแกล้งบีมว่าผมไม่รู้จัก
อ่า อืม
บีก็แก้ตัวนี้บีก็แก้บีก็แก้ปัญหาได้ดีคือการการบอกว่า
อืม
Oh, it's a, it's a famous about bakery because uh, S and P uh, has uh, uh, many franchises in the Thailand and uh, uh, abroad.
อืม อืม
เห็นไหมอันนี้บีมถือว่าแก้ตัวได้ดี ผมแกล้งบีมว่าผมไม่รู้จัก
อืม อืมอืม
เพราะเกิดไม่รู้จักขึ้นมาก็มีเหมือนกันถูกไหม
ใช่ใช่
เออผมก็เลยแกบอกว่าเนี่ยมัน มันบีมอธิบายได้ดี บีว่า I feel uh, ex, uh, I feel uh, ex, uh, I'm, I'm exci- very excited because uh, this is a uh, workshop you know with a Sosa. It's the first time.
อืม
เห็นไหมพอบีพูดว่า workshop with a Sosa แล้วบีก็พูด first time ก็ได้ หรือจะบอกว่า
อืม
first time experience you know to workshop with a Sosa ทีนี้บีมีมีติดคำหนึ่งที่บีพูดคำว่า
อืม
ingredient แปลว่า ingredient เนี่ย แปลว่าส่วนผสม อ่า
อ่าใช่
ในบีมบอกเลยว่าส่วนผสมของบีมอ่ะบีมต้องการจะพูดคำว่าอะไรมันติดอะไร
เพราะบีมจะพูดว่าผลิตภัณฑ์ของเขา
ทำไม
แต่บีมอ่ะมันมีภาพอยู่ในหัวก็คือเวลามาผลิตภัณฑ์ของเขามันเป็น ingredient ที่บีมใช้ทำขนม
แล้ว
มันก็เลยเป็นคำแบบมันก็เลยเหมือนเป็นแบบความรู้สึกว่าอันเนี้ยแหละคือ ingredient ของบีมอะไรอย่างนี้
ก่อนบีมต้องการจะบอกอะไรเขาเอาความรู้สึกจริงๆ
บีมต้องการจะบอกว่าเออแบบบีมต้องการ บีมก็จะบอกเขาว่าไอ้ product ของโซซ่าอะสมมติว่าเขามีเอ่อแป้งอัลมอนด์
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะบีมก็ใช้อยู่ด้วยนะแบบแต่บางตัวบีมก็ไม่รู้อะไรเงี้ยบีมก็เลยใช้คำว่า ingredient
Ingredients แบบบีมใช้มันไม่ได้ผิดอะไรอยู่แล้วไม่ผมผมไม่ได้หมายเรื่องคำว่าใช้
อืมอืม
ingredients เพราะมันแปลว่าส่วนประกอบนะครับส่วนผสมเหมือนกัน แต่บีมต้องการจะบอกเขาว่าอะไรต้องการบอกเขาว่าฉันใช้อยู่เหรอ
ใช่บีมบอกว่าเนี่ยบางตัวฉันใช้อยู่
Ingredients you know from a Sosa I use many times. I use I use all the time.
อืม
When I make bakery, when I make cake, I make bakery, um Sosa ingredients is the number one for my heart.
อืม
เห็นไหม
อืม
It's uh Sosa ingredients is uh, the most popular and I use ninety-five percent when I make when I do when when I when when I when I make uh, when I do a bakery
อื ม อืมอืมอืม อืมอืม
เห็นไหมก็คือบิมก็คือเหมือนกับบิมใช้อยู่ก็คือใช้อยู่ Yeah, of course, uh, I use uh, Sosa ingredients
เออ อืม
and uh, many ingredients uh, of a Sosa.
อืม
uh, some products I don't know, some product I know. So today I feel I feel very good you know because I can study other ingredients.
อืม อืม
แต่ผมจำได้ว่าบีมพูดคำหนึ่งคือบอกว่าฉันไม่รู้จักผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเหรอหรือของของอันอื่นของโซซ่าใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่ใช่ค่ะ
บีมใช้คำว่า other ดีกว่า ถ้า another แปลว่าอีก
Other
uh, other ingredients, uh, but uh, other ingredients of a Sosa are uh, I don't know. So uh, today I come here to study, to learn something.
other โอเค
อะไรแบบเนี้ยดีเลยว่าบีม
อืม
key เราคืออะไร